ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ คลิปนี้นะคะก็จะ อ่า รวม รวม รวมชุดหลักสิบนะคะ ทั้งหมดสอง สี่ หกทั้งหมดแปดชุดนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าหลักสิบทั้งหมดเนี่ยคือมันจะเด่นตัวไหนมั่งนะคะ หลักสิบทั้งหมดคือมันจะเด่นตัวไหนมั่งนะคะ แต่คลิปนี้นะคะน่าจะลงหลักสิบก่อนนะคะ ทั้งหมดสอง สี่ หก แปดชุดนะคะชนตัวเลขออกมาแล้วจะเหลืออยู่แค่สามหลักนะคะ อันนี้คำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ก็คือประเทศไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ อันนี้หลักสิบทั้งหมดแปดชุดนะคะ หลักสิบทั้งหมดแปดชุดนะคะ ที่น่าทำนะคะ ก็จะมี น่าจะมีอยู่หนึ่ง มีอยู่สองชุดนะคะ น่าจะไม่ได้ลงแยกนะคะ เดี๋ยวน่าจะลงรวมไปเลยนะคะเนาะเพราะว่า อันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่แปดแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะ บี สี่ กับ บี หก ได้ลงไหมอ่า บี สี่ กับ บี หก ก็ได้ลงนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ ชุด บี ห้า กับ บี สอง นะคะ ชุด บี ห้า กับ บี สอง ชุด บี ห้า กับ บี สอง เดี๋ยวนะคะ อ่า ชุด บี ห้า บี สอง ได้ลงนะคะ อันนี้นะคะ ชุดนี้นะคะ อันนี้หลักสิบนะคะ ชนออกมาสองชุดมันจะได้หลักนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้นะคะ อ่า ชุด B บี ห้า กับชุดสองนะคะ ชนหลักสิบนะคะ ชนหลักสิบแล้วนะคะ ก็จะได้เลขประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตัวหลักเลขทั้งหมดเข้าไปอยู่ในชุดชนหลักสิบนะคะ แล้วก็อันนี้คือหลักสิบชุดที่ยี่สิบห้านะคะ หลักสิบชุดที่ยี่สิบห้า ชุดที่ยี่สิบห้าแล้วก็ชุดที่สิบนะคะ ชนออกมาแล้วนะคะ ตัวเลขนะคะ ตัวเลข ก็จะมีอยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็ชุดที่ห้าแล้วก็ชุดที่สิบสองนะคะ ชุดที่ห้าชุดที่สิบสองน่าจะเป็นชุดนี้นะ ที่นาคไม่ได้ลงไม่ได้ลงแยกนะคะ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม ใช่ น่าจะเป็นชุดนี้นะคะ ที่นาคไม่ได้ลงแยกนะคะ เนี่ยค่ะ ชุดนี้นะคะ ชนออกมาแล้วตัวเลขจะได้อยู่แค่นี้นะคะ ตัวเลขจะได้อยู่แค่นี้ ทั้งหมดนี้หลักสิบจะมีแปดชุดนะคะ จะไม่ถึงสิบนะ เพราะว่านาคไม่ทำถึงสิบนะคะ เพราะว่าน่าจะไม่ทันนะคะ <laughs> อันนี้แปดชุดนะคะแปดชุดหลักสิบนะคะ อ่า เข้ามาอยู่ในซองนี้แล้วนะคะ เอามาอยู่ในช่องนี้แล้วนะคะ B B กับชุดสองนะคะ ชนออกมาแล้ว แล้วก็ B B สี่ B หกนะคะ แล้วก็ยี่สิบห้าแล้วก็สิบนะคะชุดที่ยี่สิบห้าแล้วก็ชุดที่สิบนะคะแล้วก็ชุดที่ห้าชุดที่สิบสองนะคะชนตัวเลขออกมาอันนี้คือแผ่นตัวชนหลักสิบทั้งหมดนะคะที่นาคทำขึ้นมานะคะแต่น่าจะมีชุดนี้นะคะที่นาคไม่ได้ลงไม่ได้ลงเดี่ยวนะคะ ไม่ได้ลงเลยแหละน่าจะเป็นชุดนี้ นะคะน่าจะลงไปอยู่หกชุด น่าจะใช่อะเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่มีเขียนรอเรือไว้นะคะ เนี่ย แล้วทั้งหมดนะคะก็ชนออกมานะคะอันนี้คือหลักสิบนะ อันนี้หน้าขีดผิดนะคะเดี๋ยว หลักสิบมันต้องอยู่ตรงกลาง นาคลบไปแล้ว หลักสิบต้องเป็นอันนี้ อ่าแล้วทีนี้หลักสิบนะคะหลักสิบงวดนี้นะคะเพื่อนพี่อันนี้ชนออกมาแล้วทั้งหมดแปดชุดนะคะอันนี้คือสองชุด สองสี่หกแปดแปดชุดนะคะตัวเลขที่ชนออกมานะคะคือมันจะชน อ่าเดี๋ยวนะคะ หกกับเก้าหกกับเก้าเนี่ยคือตัวเนี้ยมันจะชนอยู่ มันจะชนอยู่สามนะคะมันจะชนอยู่สามล็อกอันเนี้ยหนึ่งสองสามนะคะก็คือสองสี่หกมันจะชนอยู่หกสูตรนะคะ แต่ตัวเจ็ดเนี่ย ตัวเลขเจ็ดเนี่ยคือเจ็ดมันจะชนทุกสูตรนะคะ เจ็ดมันจะชนทั้งหมดเลยนะคะก็คือสองสี่หกแปดเจ็ดมันจะชนอยู่แปดชุดนะคะก็คือ อ่าหนึ่งสองสามสี่ก็คือสี่ล็อกนะคะ แล้วตัวศูนย์นะคะหนึ่งสองสามศูนย์เนี่ยคือชนอยู่สามแต่น่าจับมาเป็นรองนะคะ คือจริงๆแล้วตัวเลขในเนี้ยคือมันติดดับนะคะเพื่อนพี่มันติดดับนะ ในเนี้ย ในหลักสิบเนี่ยมันติดดับเดี่ยวของนาคอยู่สองสองหลักนะคะ เนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าดับมันอาจจะหลุดนะคะแต่เราก็ทำตามสูตรแต่อันนี้คือต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะคือมันตามสูตรนะคะสำหรับพี่ที่ถามมานะคะพี่ที่ถามมานะคะว่า ชุดวัดใจนะคะกับชุดพวกนี้คือเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะคะชุดวัดใจชุดวัดใจของนาคคือไม่ยุ่งยากนะคะตีตารางล็อกขึ้นมาหาเลขหลักแล้วเข้าไปจับเอาตัวเลขออกมาแค่นั้นจบนะคะแต่การทำหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยคือมันยุ่งวุ่นวายนะคะเพื่อนพี่ถ้างวดไหน อ่าเดี๋ยวนาคตอบเลยนะคะพี่ที่ถามมา ถ้างวดไหนโชคดีนะคะตัวเลขที่ชนมันก็จะออกมาเป๊ะ แต่ถ้างวดไหนนะคะที่ตัวเลขทำออกมาแล้วมัน คือมันชนจริงนะคะแต่มันชนไม่มานะคะเพื่อนพี่โอกาสนะคะมันมีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ โอกาสที่จะเข้ากับโอกาสที่จะหลุดเนี่ยคือมันพอๆกันนะคะแต่โอกาสที่จะหลุดอ่ะนาคอันนี้ส่วนตัวหน้านะคะนาคคือว่ามันเยอะกว่านะคะเพื่อนพี่เพราะฉะนั้นก็คือ นาคบอกไว้เลยนะคะสำหรับคนที่ชอบ สำหรับผู้ที่ชอบนะคะหลักสิบเนี่ย คือมันต้องต้องวัดใจละ ต้องวัดใจนะคะพอเราทำตัวเลขหรือตัวเลขชนออกมาเนี่ยคือตัวเลขอ่ะ มันพอที่จะเป็นไปได้ไหมแค่นั้นนะคะเพื่อนพี่มันพอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะแต่ทุกอย่างเราก็ยืนที่สูตรนะคะเนาะ ก็เดี๋ยวหลักหน่วยนะคะนาคต้องแยกคลิปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันยาวเกินนะคะเนาะอันนี้คือหลักสิบนะคะอันนี้คือรวมหลักสิบทั้งหมดแปดชุดนะคะเนาะถ้ายังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวหลักหน่วยเดี๋ยวนาคลงหลักหน่วยแล้วนาคก็จะจับชุดหลักสิบหลักหน่วยลงไปพร้อมกันเลยนะคะเนาะ